เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวชนิการเลี่ยมกระโทก ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านโคกยาง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่จัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ให้แก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 วันนี้ขอนำเสนอสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอน เรื่องการจับใจความสำคัญด้วยเทคนิคบันได 6 ขั้นค่ะ จากการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา ดิฉันพบว่า นักเรียนส่วนใหญ่ยังขาดทักษะสำคัญในการเรียนรู้ นั่นก็คือการอ่านจับใจความสำคัญ ซึ่งเห็นได้จากการสอนวรรณคดี หรือวรรณกรรมต่างๆ ในรายวิชาภาษาไทย คือเมื่อนักเรียนอ่านเรื่องราวจบแล้ว ไม่สามารถบอกได้ว่าเรื่องราวนั้นเป็นมาอย่างไร มีใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร และไม่สามารถบอกใจความสำคัญของเรื่องได้ค่ะ ส่งผลให้เมื่อเวลาทำข้อสอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบทดสอบปลายภาค แบบทดสอบคัดกรองอ่านเขียน หรือแบบทดสอบโอเน็ต ทำให้ได้คะแนนค่อนข้างน้อย ดิฉันจึงเกิดแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาวิธีการสอนเพื่อแก้ปัญหานี้ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของดิฉันที่ต้องการให้เกิดแก่ผู้เรียนมีดังนี้ค่ะ ข้อ 1 นักเรียนสามารถบอกหลักการการอ่านจับใจความสำคัญด้วยกระบวนการเทคนิคบันได 6 ขั้นได้ ข้อ 2 นักเรียนสามารถสรุปใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านด้วยกระบวนการเทคนิคบันได 6 ขั้นได้ และข้อ 3 นักเรียนมีมารยาทในการฟัง การดู และการพูดค่ะ สำหรับการจัดการเรียนการสอนของดิฉันนะคะ ดิฉันก็ได้ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning ค่ะ โดยมีขั้นตอนต่างๆ ดังนี้ ขั้นที่ 1 ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ดิฉันได้กระตุ้นความสนใจของนักเรียนผ่านบทเพลงที่กำลังเป็นที่นิยม และใช้คำถามเพื่อเป็นการทบทวนความรู้เดิมของนักเรียน นักเรียนทุกคนนะคะจะได้ฟังเพลง พร้อมทั้งร่วมกันร้องเพลงปลายฟ้าค่ะ แล้วช่วยกันตอบคำถามว่า ใครกำลังทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร อย่างไร ซึ่งเป็นการให้นักเรียนทุกคนได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็น ไม่ต้องกลัวว่าจะตอบถูกหรือตอบผิดค่ะ สำหรับขั้นที่2นะคะ ขั้นจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ดิฉันก็ได้แบ่งนักเรียนนะคะออกเป็น 5 กลุ่ม ด้วยวิธีการสุ่มจากโปรแกรมสุ่มในอินเทอร์เน็ตค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้นักเรียนได้ศึกษาหลักและวิธีการอ่านจับใจความสำคัญ ด้วยเทคนิคบันได 6 ขั้นจากใบความรู้ค่ะ โดยเทคนิคบันได 6 ขั้นนะคะ ก็จะแยกเป็นขั้นต่างๆ ก็คือ ขั้นที่ 1 อ่านให้จบแล้วตั้งคำถาม ขั้นที่ 2 หาคำสำคัญ ขั้นที่ 3 ตัดส่วนขยายใจความสำคัญ ขั้นที่ 4 เติมคำเชื่อมหาส่วนขยายใจความสำคัญ ขั้นที่ 5 สังเกตคำเชื่อมแสดงความขัดแย้ง และขั้นที่ 6 หาใจความทุกบทอ่านค่ะ ซึ่งนักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ก็จะสรุปเนื้อหาความรู้ให้เพื่อนๆในกลุ่มได้ฟังนะคะ หลังจากนั้นก็แลกเปลี่ยนความรู้เพื่อทำความเข้าใจกันต่อไปนะคะ โดยมีครูผู้สอนนะคะ หรือว่ามีดิฉันนะคะ คอยให้คำแนะนำแล้วก็สรุปเนื้อหาในภาพรวมโดยใช้โปรแกรม PowerPoint ค่ะ เพื่อนำเสนอนะคะ ขั้นตอนต่างๆ ในการสรุปใจความสำคัญให้นักเรียนเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่เรานะคะเข้าใจถึงขั้นตอนต่างๆของการจับใจความด้วยเทคนิคบันได 6 ขั้นแล้วนะคะ ดิฉันก็ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ร่วมกันทำกิจกรรม สรุปใจความสำคัญจากเกมโคนันยอดนักสืบปิ๋วนะคะ ซึ่งอ้างอิงมาจากการ์ตูนเรื่องโคนันยอดนักสืบจิ๋วนั่นเองค่ะ โดยให้นักเรียนทุกคนนะคะได้ใช้กระบวนการสรุป โดยใช้เทคนิคบันได 6 ขั้นนะคะ เข้ามาช่วยในการจับใจความสำคัญของเกมโคนันนี้นะคะ พร้อมกับตอบคำถามจากกิจกรรมด้วยนะคะ โดยจะให้นักเรียนนะคะ จับฉลากนะคะ นักเรียนไม่สามารถเลือกเนื้อหาเองได้นะคะ ว่าจะได้เรื่องอะไร แต่จะเป็นวิธีการจับฉลากหรือว่าสุ่มเรื่องเอานะคะ จากเรื่องที่คุณครูเตรียมไว้ให้ ซึ่งเนื้อหาของเรื่องราวนี้นะคะ ก็จะไม่ซ้ำกันค่ะ โดยคุณครูนะคะ ก็จะคอยดูแล คอยแนะนำ คอยอธิบายเพิ่มเติมในระหว่างที่นักเรียนลงมือปฏิบัติกิจกรรมนั่นเองค่ะ หลังจากที่ทุกคนปฏิบัติกิจกรรมเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาสู่ขั้นสรุปนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ จะนำเสนอใจความสำคัญออกมาในรูปแบบของแผนภาพความคิดหรือ mind mapping นั่นเองค่ะ โดยจะนำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ ซึ่งจะมีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในชั้นเรียนร่วมประเมินผลงานด้วย นอกจากนี้นะคะ ดิฉันก็ได้มอบหมายใบงานการจับใจความสำคัญนะคะ ให้นักเรียนได้ทำเป็นรายบุคคลด้วยนะคะ โดยดิฉันก็จะเป็นผู้ตรวจทานแล้วก็สังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน เพื่อบันทึกผลต่อไปนั่นเองค่ะ จากการดำเนินกิจกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่องนะคะ ดิฉันก็พบว่านักเรียนมีความกระตือรือร้นนะคะ มีความมั่นใจในการอ่านจับใจความสำคัญมากขึ้นนะคะ มีความกล้าที่จะตอบคำถาม กล้าที่จะแสดงความคิดเห็น แล้วก็กล้าที่จะรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆ มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนนะคะ ในคาบนี้ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้ค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ คือนักเรียนมีความสนุกค่ะในการทำกิจกรรม เพราะนักเรียนได้จัดกิจกรรมโดยการเล่นเกมนะคะ ไม่ได้เป็นแบบการอ่านหนังสือเฉยๆนะคะ แต่นักเรียนได้เล่นเกม ได้พูดคุยกัน ได้แสดงความคิดเห็น ได้ออกความคิดเห็นของตัวเอง ได้ฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆนะคะ ซึ่งจากการสังเกตก็เห็นได้ว่านักเรียนทุกคนมีความสุขกับการเรียนภาษาไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านสำหรับการรับชมในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ